ขวานะ
ผมไปขวาเลย ต้องอยู่ด้านขวาเนี่ย ด้านขวาไปขวาด้วย วิ่ง
คล่องตัวไหมโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวแคบมาก ว้าว
นะเดี๋ยว
ผมชอบเล่นไอ้นี่ระยะประชิด พอด้านประกบข้างได้ก็โยกไปหน้าโยกหลัง อย่างคือยิงตามไม่ทัน
ไอ้บานี่มาสะกิดสะเกิดอะไรอีก
ว้าว ไงเลี้ยวตัดหน้าเลย
โอ้
ไปเรื่อยๆดี
จะมาเทเทมาฝั่งเราคนไหนโอ้ แหลกแหลกแหลกทำไมมันแหลกจังเลย
เออคุณหนุ่มอยากได้ไหมฮะ
เออเดี๋ยวก็ได้แหละ
เป็นเลย
โอ้โหเหี้ยเหี้ย อยู่นะเรือตี้ไม่ค่อยกลัว
เร็วที่สุด ยิงเป้าเป้าโดนก่อน โดน
โอ้
เฮ้ยไม่ทัน ก็ดูกด
เรียบร้อยดีมากคุณหนุ่ม เอาตัวชี้เป้าออกเลย
กดปุ๊บกระสุนถึงปั๊บเลยคันนี้
<coughs> โอ้ ดีมันเข้าไป
โอ้ดีฮะ ไปเลยไปเลยใครมาเนี่ย ไม่สนอ่ะ แค่สนไม่ดีโอ้โหเพียบเลย
มันเป็นตับเลยนะ <laughs> ไม่สนนะ
ผมมาผิดที่แล้ว ผมมาผิดที่อ้ายมันยิงไม่โดนโอ้ยยิงไม่โดน
อืม น้อย
โอ้โหดูซิแม่งยิงฟุ้งฟุ้งเลย
อ่าบีบมันเข้าไป บีบมันเข้าไป บีบให้หน้าเหลืองมันเลย บีบมันเข้าไปโอ้มันออกมาแล้ว
อ๋อไทเกอร์ไทเกอร์
ไทเกอร์สอง <laughs> อะไรอะไรจ้ะ
โอ้ยชนหินเฮียโอ้ย โดนยิงแล้ว
เอ้าเหี้ย เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยมาเพียบเลย เฮ้ยกูแข็ง สัตว์
ผมยิงแท็กไว้ให้โย
เอ้าไอ้เหี้ย ยิงไม่เข้าอีกเออ
เอ้ายิงไม่เข้าบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเออ
เย้
โอ้ ยิงไม่เข้าอีกไอ้เวน <laughs> ไอ้ได้ไงวะ
เฮ้ยกระสุนหาย รับไปแล้ว
เฮ้ยยิงไม่เข้า เฮ้ยอีร้อยกลับมาก่อน
เดี๋ยวทีวิ่ง ยาวมัน
อ้าวอีร้อยมันไปยิงให้มันยิง บ้าไปแล้ว เออ นี่มันแหลกที่เรียนนะ ดีมาก ดันมันก็
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ไป ไอ้มันกลัวโอ้ยเย้ยแม่งเอ้ย
มันหมดแล้วเฮียอีกสอง โอ้โห
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย
ถึงแล้ว
อืมดับไปสิครับ รถกูแข็งกว่าไอ้หนู บีบมันก็ไปนั่นแหละ บีบมันก็ไปบีบมันหน้าเหลืองไปเลย อืม เออ แต่มันกลัวไป โอ้ยสงสัยต้องกลับฐานน่ะ กลับฐานไหม กลับฐานด่วนเลย
แล้ว
มันอยู่ที่ฐานมาแล้วโอ้ยแหลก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 
สามสามคันน่ะมีหนึ่งคันนึงไปไหน
สองคันน่ะอยู่ตรงนู้น สามคันสี่คัน
โอ้โห เร็วเร็วเข้า เร็วเข้าไอ้รถหัวโมปูน ช้าเหลือเกินวะ
ผมจะครับเดี๋ยวผมไปช่วยแล้ว
อ้าว อีร้อยไปทำเหี้ยอะไรวะ อ่า นั่นไงโอ้โหยังเนื้อเต็มเต็มอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย มึงจะเล่นเทพกันไปไหนวะ ไอ้เหี้ยปืนครบไม่ได้ อ่าอยู่แท็กอ้าวเย้ยแท็กไม่ขาด เอ๊ะ ไม่ขาด โอ้ ว้าว
อ๋อแหลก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 
มันหลบได้หรอ
เอ๊ะทำไมมันแหลกตาสุดท้าย สงสัยอยากเล่นเพิ่มอีกตาหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้เหี้ย
โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้ครับ
มันแหลกมันแหลกมันแหลก
เอาสิไม่เอาสิ เออทำไมมันแหลกอย่างนี้อ่ะ
โอ้
เนื้อแหลกไหมฮะ
โอ้ มันแหลกมันแหลกกูก็แหลกเหมือนกันโอ้โหเร็วเข้าเร็วเข้า
เออ
ไอ้เหี้ยมันกล้ายึดฐานได้ไงวะ
ฉันเล่นพอนะ
ไอ้เหี้ยคลิปมัน มันคิดสั้นอย่างนี้ไว้ไง
โอ้หายแล้วหายแล้ว หายแล้ว แล้วสุดท้ายผมขอนะครับอัปเปี้ยงไม่โดนครับ
อดแดกทั้งคู่ โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงม
บ๊ายบายสี่ทุ่มเจอกันครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมกูต้องเจอมันมึงสี่